สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับครูพี่อลิซอีกแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหม ครูหวังว่าเด็กๆของครูจะสบายดีกันทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ครูมี2เรื่องด้วยกันที่จะสอนนะคะ เรื่องแรกคือ ครอบครัวของเรา เรื่องที่2คือ โรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย Let's go เรามาดูเรื่องครอบครัวของเรากันก่อนนะคะ เด็กๆ คนเราเมื่ออาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะคะ แต่ละครอบครัวอาจจะมีจำนวนสมาชิกที่แตกต่างกันออกไปนะ บางครอบครัวอาจจะมีสมาชิกแค่คุณพ่อคุณแม่ลูก ถ้าครอบครัวไหนมีสมาชิกจำนวนเยอะมากๆ ก็อาจจะประกอบไปด้วย คุณพ่อคุณแม่ลูก คุณปู่คุณย่าคุณตา คุณยาย หรือแม้กระทั่ง คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานั่นเอง ซึ่งสมาชิกทุกคนในครอบครัวจะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบด้วยกันทั้งนั้น อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่รับผิดชอบ งานบ้านด้วยกัน ร่วมกันดูแลครอบครัว ทำงานเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายภายในครอบครัว อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นเด็กดีนะคะ และเรานะคะที่เป็นลูกมีหน้าที่ดูแลกิจวัตรประจำวันของตนเอง และช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเอง เมื่อเราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว เราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวกันนะคะเรามาดูกันว่าการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวเนี่ยเราควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง 1. มีความกตัญญูและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ 2. แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ และรู้จักกล่าวคำขอบคุณและขอโทษผู้อื่น 3. ปฏิบัติตามข้อตกลงและกฎระเบียบของครอบครัว 4. มีเหตุผลและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 5. มีระเบียบวินัยและมีน้ำใจต่อผู้อื่น 6. นะคะ มีความขยันอดทนและอดกลั้น 7. มีความเมตตากรุณา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวได้อย่างไรบ้าง และถ้าจำนวนสมาชิกในครอบครัวมีหลายคน แต่ละคนมีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน หรือมีความชอบไม่เหมือนกัน แล้วต้องอาศัยอยู่ร่วมกันและทำกิจกรรมร่วมกัน เราต้องพูดคุยหรือหาข้อตกลงด้วยเหตุผลกันก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของเรา มาดูกันว่า สมาชิกในโรงเรียนจะมีใครบ้าง 1 เลยผอ.หรือผู้อำนวยการโรงเรียน 2. รองผอ.หรือที่เรียกว่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน 3. คุณครู 4. นักเรียน และ 5 นะคะภารโรงนั่นเอง ซึ่งทุกคนจะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบด้วยกันทั้งนั้นเลย แต่ละคนจะมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าผอ.จะมีหน้าที่รับผิดชอบก็คือ บริหารงานโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่ารองผอ.นะคะ จะมีหน้าที่รับผิดชอบบริหารงานโรงเรียนตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนครูจะมีหน้าที่สอนหนังสือและอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นเด็กดีนะคะ ส่วนนักเรียนก็จะมีหน้าที่เรียนหนังสือและปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน และสุดท้ายนะคะ ภารโรงก็จะมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อเราอยู่ในโรงเรียน เราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะคะ แล้วเราจะปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนได้อย่างไร เรามาดูกันนะคะ 1. ให้ความเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู 2. มีความกตัญญูกตเวที และไม่พูดคุยขณะที่ครูสอนนะคะ 3. กล่าวสวัสดีเมื่อพบกัน กล่าวขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือ กล่าวขอโทษเมื่อเราทำผิด 4. ทำตามกฎระเบียบของโรงเรียน เช่น แต่งกายเรียบร้อย 5. มีเหตุผลและรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน 6. มีความรับผิดชอบ เช่น ส่งการบ้านตรงต่อเวลา 7. เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือผู้อื่น 8. ซื่อสัตย์สุจริต เช่น ยอมรับผิดเมื่อทำผิดนะคะ นักเรียนก็รู้แล้วนะคะว่า เราสามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนได้อย่างไรบ้าง และเมื่อสมาชิกของโรงเรียนมาอยู่ร่วมกัน ก็จะต้องปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตยของโรงเรียน เราจึงจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนไปนะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะจ๊ะ มีเพียงแบบทดสอบ 10 ข้อเท่านั้น ครูหวังว่าเด็กๆจะทำได้นะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย